สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาทำขนมให้ดูจ้า ขนมอ่างาคลุกนะคะ ขนมคลุกงาจ้าก่อนอื่นเราจะมา คั่วงาดำก่อนนะคะเราจะคลุกกับงาดำมีงาดำแล้วก็งาขาวแต่ว่างาขาวเนี่ยเราซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะคะคั่วมาแล้วจ้ะเหลือแต่งาดำนี่นะคะเราไม่ได้เราซื้อมาแบบไม่ได้คั่วนะคะเราก็เลยจะเอามาคั่วจ้ะใส่ลงไปนะคะงาดำนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วเสร็จแล้วก็เอาไปตำใส่กับงาขาวนะคั่วเสร็จก็เอาไปตำจ้า ตำพอบุบๆพอนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดมาก โอเคจ้า จากนั้นเราจะมาทำน้ำมันร้อนๆนะคะ ทำน้ำมันร้อนๆ ทำน้ำมันร้อนๆไว้ก่อน อ่านิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยมันร้อนทำน้ำมันร้อนๆ ทำให้สุกก่อนนะคะทำน้ำมันสุกนะคะ พอสุกแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาตำงานะคะ งาดำงาขาวนี่งาขาวที่คั่วมาแล้วซื้อมาแบบสำเร็จนะคะเราจะใส่ครกตำ ตำพอบุบๆนะคะ ตำพอบุบๆพอ ค่อยๆตำค่อยๆใส่นะคะ ใส่งาขาวไปด้วยนะคะ งาขาวกับงาดำ ผสมรวมกัน โอเค ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตำเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ มาจากพอเราตำเสร็จเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป คลุกน้ำตาลนะคะ สามสี่ช้อนประมาณนี้นะคะ คลุกกับน้ำตาล จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อน คลุกเคล้ากับน้ำตาลนะคะ พักไว้ก่อน ได้แล้ว นี่จ้ะ จากนั้นเรามาทำตัวแป้งกันเลยนะคะ แป้งของเราก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเล็กนะคะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยเล็ก อันนี้หนึ่งถ้วยนะคะแป้งข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปกวน ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยแป้งมัน แป้งมันหนึ่งถ้วยเท่าๆกันนะคะ ใส่เท่าๆกันไปเลยจ้า หนึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องตวงเพราะว่า ในถ้วยในห่อหนึ่งมันมีแค่สองถ้วยเท่านั้นนะคะ เราใส่ลงไปประมาณนี้นะคะโอเค คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนแป้งให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราจะมาใส่น้ำตาล งาเรามีน้ำตาลแล้วเราก็ใส่น้ำตาลประมาณสักครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยเล็กประมาณนี้นะคะ สักครึ่งถ้วยเล็ก ครึ่งถ้วยเล็กประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่เกลือไป สักครึ่งช้อนชา เกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราจะมาใส่กะทิลงไปใส่กะทิหนึ่งกระป๋อง ใส่กะทิลงไปหนึ่งกระป๋องนะคะเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะคะน้ำน้ำล้างกระป๋อง น้ำล้างกระป๋องนิดหน่อยโอเค จากนั้นใส่กลิ่นวานิลาไปหนึ่งฝา กลิ่นวานิลาหนึ่งฝานะคะ สูตรนี้เราจะไปกวนนะคะ เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันพืชไปด้วยนะคะ ถ้ามันแห้งไปก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเราใส่กะทิไปแล้วหนึ่งกระป๋อง สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ เติมน้ำนิดหน่อยจ้ะ เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เติมน้ำเข้าไปประมาณครึ่งถ้วยพอ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สามารถชิมดูได้ว่าจะเอาหวานประมาณไหนแต่ว่าอย่าลืมว่างาของเราเนี่ยคลุกน้ำตาลแล้วนะคะก็จะไม่หวานมากเอาหวานแบบปลาแรมปลาแรม หวานพอดีแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชไปสักสี่ช้อน สี่ช้อนสี่ช้อนอันนี้ช้อนเล็กๆนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปสักสี่ช้อน ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวแป้งเนี่ยมันจะไม่มีสีสันแต่ว่าเราอยากจะใส่ผงชาเข้าไปหน่อย ใส่ผงชาเข้าไปหน่อยมันจะได้มีสีสันนะคะ เราจะใส่ผงชาเข้าไปหน่อยให้มันมีสีสันหรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ ใส่เข้าไปนะคะ ผงชาสักสองช้อน สักสองช้อนนะคะประมาณนี้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ อ่ามันจะได้มีสีสันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนสองช้อนพอหรือเปล่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่มีสีสันนะคะเดี๋ยวใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง มันไม่มีสีสันใส่ไปสองช้อนไม่มีสีสัน ใส่เพิ่มเข้าไปอีกสักสองช้อนสัก สองช้อนนะคะ โอเคประมาณนี้ ชานี้สี่ช้อนนะเริ่มมีสีสันแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว โอเคแล้วนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ไม่ต้องกรองนะคะไม่ต้องกรองเดี๋ยวเราจะเอาไป เอาไปเคี่ยวเราใส่ใส่น้ำมันพืชไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกวน อ่า คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราจะเอาไปกวนนะคะ มาจะใส่กระทะเลยนะคะ เสร็จก็เอาไปกวนได้เลยจ้า เปิดไฟนะคะไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆค่อยๆกวนจ้า มาจากกวนเลยนะคะ อ่ากวนเข้าไปอย่าพักมือนะคะ กวนจนกว่าจะได้ที่จ้ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอย่าแรงมากค่อยๆกวน เคี่ยวประมาณนี้แป้งเริ่มจับตัวแล้วนะคะ แป้งเริ่มจับตัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่าแป้งเริ่มจับตัวหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยจ้า เราใช้ไม้พายนะคะในการกวนนะคะ มันจะดีกว่านะคะ ไม้พายนะคะ โอเค เริ่มจับตัวกันละ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ให้สุกกว่านี้ก่อนจ้ะ มันจะจับตัวกันไม่ก้อนไม่ติดกระทะนะคะ กวนไปจนกว่าจะสุกจ้า แป้งเริ่มเหนียวติดกันแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เรามาเตรียมเลยจ้า แบบนี้ถือว่าสุกแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วจ้ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ โอเค จากนั้นพื้นเนี่ยสะอาดนะคะ พื้นสะอาดนะคะ เราจะราดน้ำมันที่เราทำร้อนๆไว้นะคะ ราดน้ำมันที่เราทำร้อนไว้นะคะ ราดลงไปกับพื้นนะคะ มันจะได้ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมใส่ไปในพื้นนี้นะคะ ใส่ไปในนี้จ้ะ มันจะได้ไม่ติดนะคะ โอเคละเลงก่อน ละเลงเพราะเดี๋ยวเราจะทำแป้ง ละเลงไปนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะพื้นเดี๋ยวเราล้างได้นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะพื้นสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะเทแป้งลงไปนะคะ เทแป้งลงไปที่เรากวนตะกี้นี้ใส่แป้งลงไปแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นก็กดกดให้มันแบนๆหน่อยนะคะ พักให้เย็นก่อนนะคะ พักให้เย็นก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาทำ กดกดก่อนนะคะ อืม พักไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะ ให้เย็นก่อนนะคะ ขนมของเราก็ยังร้อนอยู่นะคะ เราจะทา ทาน้ำมันไปกับมือของเรานะคะ แล้วก็แบะแบะออกนะคะ แบะแบะออกแบบนี้นะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากเลย ต้องพักให้เย็นกว่านี้ก่อน ว้า ร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก ต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องพักให้เย็นก่อน รอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ยังร้อน ร้อนมากเลยตอนนี้ พักให้เย็นก่อน มาจ้ะ ยังไม่เย็นนะคะ วิธีการตัดเนี่ยจะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะตัดอ่าแบบไหนก็ได้ ไม่เป็นรูปทรงก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะสำหรับที่ตัดเนี่ยเราต้องทาน้ำมันก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะติดนะคะ ทาน้ำมันก่อนนะคะ วิธีการตัดเนี่ยง่ายมาก จะตัดแบบไหนจะเป็นรูปทรงหรือไม่เป็นรูปทรงก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทาน้ำมันก่อน มันจะได้ไม่ติดนะคะทาน้ำมัน มันยังร้อนอยู่มันก็จะติดนะคะทำให้มันแบบว่า อันนี้แบบรีบไปหน่อย รีบไปหน่อยนะคะ นะถ้าถ้าเกิดมันยังไม่เย็นมันก็จะติดนะคะเราต้องทาน้ำมันไปก่อน ทาน้ำมันไปก่อนนะคะ ตัดให้เป็นรูปทรงแบบนี้ก็ได้เล็กๆก็ได้ยาวๆก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นะเอาออกมาแบบนี้มันก็จะขาดนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดให้มันเป็นชิ้นๆแล้วต้องทาน้ำมันไปก่อน ทาน้ำมันไปก่อนนะคะ ไม่ทาน้ำมันเดี๋ยวมันจะติดพื้นแล้วก็ต้องทาน้ำมัน ทาน้ำมันไปก่อนนะคะ จะให้เป็นรูปทรงก็ได้ไม่เป็นรูปทรงก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะแล้วแต่ มันยังร้อนอยู่ต้องพักให้เย็นกว่านี้แต่ว่ารีบร้อนไปหน่อย ทีนี้เราก็มาคลุก คลุกกับงานะคะคลุกคลุกกับงาแล้วก็จะวางแบบนี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วก็คลุกงา แล้วก็วางแบบนี้เลยจะหอมมากเลยนะคะ อ่าตัดเสร็จแล้วก็วาง จะเป็นรูปทรงก็ได้ไม่เป็นรูปทรงก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ว่าขนมอันนี้มันก็ไม่เป็นรูปทรงอยู่แล้วจ้ะ ใส่ลงไปนะคะคลุกงาแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะขนมอันนี้นะคะ ง่ายๆเลยจ้าต้องพักให้เย็นกว่านี้ก่อนอันนี้รีบร้อนไปหน่อยนะคะต้องพักให้เย็นก่อนไม่พักให้เย็นแล้วมันจะติดกัน นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่ง จะเป็นรูปทรงก็ได้ไม่เป็นรูปทรงก็ได้ขนมอันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงนะคะ เราชอบแบบไหนเราชอบ ตัดแบบไหนเราก็ใส่ลงไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใส่คลุกงาเข้าไปก็อร่อยแล้ว นะคะ ที่ตัดเราก็ต้องทาน้ำมันก่อนไม่ทาน้ำมันเดี๋ยวมันจะติด คลุกงา ใส่ไปในจาน ขนมอันนี้อร่อยมากเลยนะขนมอันนี้นะคะส่วนมากแล้วคนจีนแถวชนบท เขาจะทำกินกัน ทำให้หมดไปเลยนะคะ ทาน้ำมันก่อน เพราะว่าติด มันยังมันยังร้อนอยู่มันยังร้อนอยู่นะคะ ต้องพักให้เย็นกว่านี้ แนะนำให้พักให้เย็นกว่านี้นะคะถึงจะมาตัดนะคะ ไม่งั้นลวกมือ อ่า ทำให้หมดเลยนะคะ อ่าง่ายๆนะคะขนมอันนี้นะคะ โอเค คลุกเคล้า คลุกกับงาก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำง่ายๆขนมอันนี้แล้วก็ทำขายได้นะคะ ขนมแบบนี้สามารถทำขายได้นะคะ วิธีการง่าย ลงทุนไม่เยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่ง ก็จะได้ขนมที่แสนอร่อยแล้วนะคะ โอเคขอล้างมือแป๊บหนึ่ง นี่จ้ะทำออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อร่อยมากหอมงา หอมมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ